บทที่หนึ่งร้อยเอ็ด นิมิตของอชิตะ ดูก่อนท่านทั้งหลาย ถูกต้องแล้วที่ตถาคตยังมิได้กล่าวสิ่งใดต่อท่าน เพราะเรารอการมาของอชิตะ ซึ่งค่ำคืนนี้เขาจะเป็นผู้มาบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้ท่านทั้งหลายฟัง พระพุทธเจ้าพูดขัดจังหวะ ขณะที่ทุกคนกำลังแสดงความเห็นต่อการมาถึงของอชิตะ ข้าแต่เจ้าแห่งพุทธะ ที่ผ่านมาข้าพระเจ้ามิเคยมีญาณหยั่งรู้ เหตุไฉนพระองค์จึงประสงค์ให้ข้าบอกเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตด้วยล่ะขอรับ อชิตะพูดด้วยความไม่แน่ใจ ดูก่อนอชิตะ ครั้งหนึ่งเราเคยสนทนากันถึงเรื่องนี้ เธอคงลืมไปแล้วกระมังว่าเธอคือใคร พระพุทธเจ้าพูดเหมือนย้ำเตือนว่าเคยตกลงอะไรสักอย่างกับอชิตะ อืม อชิตะทำท่าคิดก่อนจะพูดว่า ท่านหมายถึงภาพที่ปรากฏขึ้นมาในนิมิต โดยที่ไม่รู้ที่มาในวันนั้นหรือขอรับ อชิตะถาม มิผิดดอก พระพุทธเจ้าพูด ท่านโพเชครับ ผมขอถามแทรกตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ระหว่างพระพุทธเจ้ากับอชิตะใช่ไหมครับ ผมขอไปดูตรงนั้นก่อนได้ไหม ผมถาม ได้สิ เธออยากจะเห็นช่วงไหนเธอเลือกได้เลย มันเป็นความทรงจำของเธอเองอยู่แล้ว ท่านโพเชตอบ ผมไม่รู้ว่ามันคือช่วงเวลาไหนนะสิครับ ผมถาม ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้ากำลังพูดถึงอยู่นี้ มันจะอยู่ในช่วงปีที่สิบแปด ตั้งแต่เริ่มเผยแผ่การเป็นพุทธะของพระพุทธเจ้า ก่อนเหตุการณ์พระเจ้าปเสนทิโกศลฝันประหลาดราวห้าปี ซึ่งเป็นช่วงที่เธอกลับมาอยู่ที่เมืองสาวัตถี หลังจากท่านภาวรีเสียชีวิตไปเพียงหนึ่งปี ท่านโพเชตอบ อ้อ ผมเห็นแล้วครับ ผมตอบ เพราะภาพเหตุการณ์หนึ่งปรากฏขึ้น ภาพที่เห็นตอนนั้น พระพุทธเจ้ายังพำนักอยู่ที่วัดเชตวัน คืนวันหนึ่งในช่วงกลางฤดูร้อน หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมประจำวัน ที่ให้ทุกคนนำข้อบกพร่องมาบอกเล่า เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุง ท่ามกลางแสงเทียนสลัวบนศาลาขนาดใหญ่ สะท้อนกับพื้นไม้ที่ขัดเป็นมัน ที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่สองจุด ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่กับของอชิตะ นอกนั้นทุกคนช่วยกันดับหมดแล้ว อชิตะคอยให้ทุกคนกลับที่พักจนหมด เพื่อจะขอสนทนากับพระพุทธเจ้าเป็นการส่วนตัว มีเรื่องอันใดหรืออชิตะ พระพุทธเจ้าพูดขึ้นหลังจากสังเกตเห็นว่าอชิตะรอให้ทุกคนกลับ ข้าพระเจ้าจะขอปรึกษาอะไรสักอย่างได้ไหมขอรับ อชิตะพูดความประสงค์ ได้สิข้ายินดี พระพุทธเจ้าตอบ ข้าไม่รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏกับข้านี้มันคืออะไร จะบอกว่าเป็นนิมิตก็ไม่ใช่ เพราะข้ายังรู้สึกตัว ภาพเหล่านี้ปรากฏต่อข้าในช่วงก่อนรุ่งสาง ขณะที่ข้ายังนอนอยู่ แต่มันชัดเจนจนทำให้ข้าจดจำรายละเอียดของภาพนั้นได้ทั้งหมด มันทำให้ข้าไม่สบายใจ และมีความรู้สึกสองอย่างที่ขัดแย้งกันเกิดขึ้น อชิตะเริ่มเล่า ไหน เจ้าลองแจงให้ข้าฟังสิ พระพุทธเจ้าพูด ภาพที่ปรากฏต่อข้ามันแบ่งออกเป็นสองด้าน ด้านที่หนึ่งเป็นภาพของความตึงเครียด เหมือนกำลังจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น พระอาทิตย์กำลังถูกเมฆสีดำทะมึนบดบังจนสิ้นแสง ฝนกำลังตั้งเค้า ซึ่งมีทีท่าจะกลายเป็นมหาพายุใหญ่ เสียงลมหวีดหวิวราวกับเสียงของปีศาจที่ร้องโหยหวน สัตว์เลี้ยงต่างๆพากันหดหายเข้าซ่อนตัว นกกาเร่งบินกลับรังเหมือนรับรู้ว่านี่คือลางร้าย ข้าเห็นภาพของผู้คนที่ไร้บ้านจำนวนมาก กำลังหาที่หลบซ่อน พวกเขามีแววตาที่ตื่นตระหนก หวาดกลัวและสิ้นหวัง เนื้อตัวของเขาสกปรกมอมแมม เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ร่างกายผอมแห้ง ผิวหนังดูซีดเผือกเหมือนซากศพ พวกเขาทั้งนั่ง ทั้งนอน ซุกตัวตามซอกหลืบที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด ข้าแน่ใจว่าภาพที่เห็นนี้ไม่ใช่ยุคสมัยปัจจุบันของเรา เพราะบ้านเรือนมีความแตกต่าง มีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กบ้างใหญ่บ้าง เตี้ยแค่ยอดไม้บ้าง สูงเสียดเมฆบ้าง ถนนที่ใช้สัญจรก็ราบเรียบราวกับปูด้วยหินที่ขัดแต่งอย่างดี อชิตะอธิบาย ข้าเห็นภาพของมนุษย์ที่ไร้ความหวัง มีชีวิตอยู่ด้วยเศษอาหารจากกองขยะ เนื้อตัวของผู้คนมีผื่น คล้ายขี้กลากขี้เกลื้อน บางคนเป็นฝีหนองพุพอง บางคนส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ข้าเห็นพวกเขาเอาถ่านไฟสีแดงฉานจี้ลงไปที่แผลเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด แต่กลับกลายเป็นการซ้ำเติมให้บาดแผลนั้นลุกลาม ข้าเห็นภาพของพื้นดินที่แห้งแล้ง ไม่มีต้นหญ้าสักต้น แม่น้ำกลายเป็นสีดำขุ่นข้น ไร้ร่องรอยสิ่งมีชีวิต ผิวน้ำมีแต่ปฏิกูลลอยอยู่เต็มไปหมด ในบ้านกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์พาหะนำโรคนานาชนิด ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับมันโดยไม่รู้ว่ามันกำลังกัดกินตัวเขาอยู่ ข้าเห็นภาพของพญามารที่มาในคราบของความหรูหราสวยงาม มาในรูปของวัตถุมันวาว มีสีสันสะดุดตา มาในรูปของกลิ่นหอมที่หาไม่ได้ตามป่าเขา มาในรูปของผิวสัมผัสที่นุ่มนวล มาในรูปของรสชาติที่หอมหวาน มันเค็ม จนยากจะห้ามใจ แต่เนื้อในของมันกลับเต็มไปด้วยยาพิษ ที่พร้อมจะทำร้ายผู้คน พร้อมจะทำลายต้นไม้ใบหญ้า และพร้อมจะเข่นฆ่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ให้มลายหายสิ้นไปตลอดกาล ข้าเห็นพญามารยุยงให้มนุษย์เกิดความแตกแยก เกิดเป็นมหาสงครามทำให้คนทั้งโลกเกิดความเกลียดชังกัน ข้าเห็นอาวุธมหาปลัยที่สามารถเผาผลาญมนุษย์ครั้งละแสนคนได้ในพริบตา ข้าเห็นสภาพบ้านเรือนถูกเผาทำลายจนราบเรียบเป็นหน้ากลอง ข้าเห็นภัยพิบัติที่วิปริตที่สุดในโลก คลื่นยักษ์จากท้องทะเลถาโถมเข้าสู่ฝั่ง ไฟบรรลัยกัลป์แทรกตัวขึ้นจากใต้พื้นพิภพ ลมพายุหมุนพัดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า พายุและผืนดินแยกออกเป็นเสี่ยงๆ มันเคลื่อนตัวไปมาราวกับมันอยู่บนผิวน้ำ จากนั้นข้าก็รู้สึกว่าตัวข้านั้นเดินอยู่บนเส้นทางลอยฟ้าที่สูงกว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น ข้าเดินไปบนเส้นทางนั้นพร้อมกับดาบที่มีแสงสว่างอยู่ในมือ ที่ปลายทางข้าได้พบกับผู้คนจำนวนนับพัน พวกเขาเป็นเหมือนสหายนักรบที่มีอาวุธครบมือ เมื่อข้าไปถึง พวกเขาต่างชัยโยด้วยความดีใจ เพราะเขากำลังรอข้าอยู่ ซึ่งข้ารู้สึกอุ่นใจที่ได้เจอพวกเขา เนื่องจากสถานที่ที่อยู่ตรงหน้านั้น เป็นเสมือนที่ทำการขององค์กรขนาดใหญ่ ที่ดูน่ากลัว มีอำนาจยิ่งใหญ่ และมีสมาชิกเป็นจำนวนมาก ผู้คนที่เป็นสมาชิกขององค์กรนี้ จะอาศัยอยู่ภายใต้โดมสีแดงขนาดมหึมา ที่เปรียบเสมือนเป็นที่กักขัง และเป็นเกราะกำบังไปในตัว ข้าได้ยินเสียงของผู้คนที่อยู่ในนั้นลอดออกมา คล้ายบทสวดอย่างพร้อมเพรียง ที่ผ่านมา เหล่าสหายที่รอข้าอยู่ พยายามจะทำลายเกราะนั้น แต่เพราะวัตถุสีแดงนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าหินผา มันเป็นโดมที่ปิดมิดชิดในทุกทิศทาง แม้แมลงวันสักตัวก็ไม่สามารถจะเล็ดลอดเข้าไปได้ ข้ารู้ดีว่าตนเองมาที่นี่เพื่อจะทำอะไร ข้ามาเพื่อที่จะปลดปล่อยผู้คนที่อยู่ในนั้นให้เป็นอิสระ แต่ด้วยจำนวนเพื่อนนักรบที่มีอยู่ในตอนนี้ ข้าไม่เห็นทางที่จะมีชัยได้เลย เปรียบเสมือนมดตัวเล็กๆที่กำลังจะต่อกรกับพญาช้างสาร แต่เมื่อข้าชูดาบขึ้น ความมหัศจรรย์ก็ปรากฏ เพียงข้ากรีดไปบนเกราะกำบังนั้นเบาๆ มันก็ขาดออกจากกัน ราวกับเป็นผ้าไหมเนื้อบางๆ จากนั้นข้าและเพื่อนทั้งหมดจึงช่วยกันกรีดมันให้เป็นช่องจนทั่ว ข้าเห็นผู้คนจำนวนมากทยอยกันเดินออกมาจากเกราะนั้น และทันทีที่เขาก้าวเดินออกมา ท้องฟ้าที่เคยเป็นสีเทาขมุกขมัวดูแห้งแล้งไร้ชีวิต ก็ค่อยๆกลายเป็นสีฟ้าสดใส ดอกไม้นานาชนิดค่อยๆผลิบาน ทุ่งหญ้าเขียวขจีค่อยๆปรากฏขึ้น ป่าไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารก็เจริญงอกงาม แทงยอดออกดอกออกผลบานสะพรั่ง เหล่าแมลงและผีเสื้อต่างโบยบินมาเกาะที่ดอกไม้ เสียงนกนานาชนิดส่งเสียงร้องดังก้อง ปรากฏสัตว์ป่าน้อยใหญ่เดินไปมาอย่างอิสระ ข้าแต่ผู้เป็นพระภาคของพระเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดไขข้อข้องใจให้กับข้าด้วยเถิด อชิตะร้องขอ หลังจากเล่าเรื่องราวจากภาพที่เห็นในนิมิตจบแล้ว ดูก่อนอชิตะ มีหลายเรื่องที่เจ้าอาจจะหลงลืม หรือไม่เคยมีความประสงค์ที่จะรู้ นั่นคือเกี่ยวกับอดีตชาติของเราทั้งสองคน พระพุทธเจ้าพูด อดีตของเราหรือขอรับ ภาพในนิมิตที่ข้าเล่าให้ท่านฟังนี้ มันเกี่ยวกับอดีตชาติของเราด้วยหรือขอรับ อชิตะถาม เกี่ยวทั้งอดีตและส่งผลไปยังอนาคตด้วย ภาพที่เจ้าเห็นนั้น คือภารกิจที่เจ้าจะต้องไปทำในอนาคต แต่เจ้าจะต้องรู้ว่าที่มาของเรื่องราวนั้นมาจากอดีตตอนไหนและอย่างไร พระพุทธเจ้าตอบ ขอพระองค์โปรดเล่าให้ข้าฟังด้วยเถิด อชิตะร้องขอ ที่จริงเจ้าสามารถรู้ได้เอง เพราะมันคือประสบการณ์ของเจ้า และเจ้าก็มีทักษะการล่วงรู้อดีตชาติอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเสนอแนะ แต่ข้าไม่รู้ว่าจะต้องรู้เรื่องอะไรนะสิขอรับ อชิตะถาม ถ้าอย่างนั้นข้าจะทบทวนความทรงจำนี้ให้กับเจ้าเอง พระพุทธเจ้าตอบ เป็นความกรุณาอย่างสูงขอรับ อชิตะพูด